April väl?
På thailändska vad säger man de här snö? Vad säger man på thailändska?
Snow in a copy.
ไม่ใช่ Hur หิมะ på thailändska
Hima.
หิมะ
Hi.
หิมะ หิมะตกเต็มเลย ไม่เอาหิมะกลับบ้านนะ Det hörs jacka. อันนี้แม่ย่าอยู่นี่ ตอนที่ย้ายมาใหม่ๆเนี่ย <laughs> ก็เอา ขุดหลุม เอาอิฐใหญ่ๆมาวางแล้วก็เพื่อจะได้วาง กล่อง ตู้จดหมาย ตู้จดหมายก็ราคา 5,000 โห รถโคตรดำเลยล้างปีละครั้ง บ้านเล็กที่19นี่คือ มันไม่ได้เป็นหิมะแล้วนะมันเป็นน้ำแข็งแล้ว น้ำจิ้มอะไรนะน้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะก็ทำตามมีตามเกิดเนาะมีรากผักชีแล้วก็ใส่รากผักชีเยอะๆเพราะว่าไม่มี ผักชีนะไม่ได้ไปร้านไทยในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีเขาเรียกว่ากระเทียมก็โขลกไปเลยแล้วก็ไม่ได้กรองเอากากออกนะเพราะว่าจะกินกากไปด้วยจะได้มีคุณภาพดีนะและสุขภาพดีเนาะ แล้วก็ใช้ ไม่ได้ไปในเมืองก็อย่างที่บอกแล้วก็ขี้เกียจไปแถวบ้านใช้ไส้กรอก ในกระป๋องยี่ห้อเนี้ยพี่คิดชอบมากเลยก็เลยเดี๋ยวจะลองทอดกินสัก4อัน อากาศนี่คือแบบ แย่วันนี้ มันก็จะแตกๆก็คือแบบไม่ได้ไปในเมืองอ่ะเพิ่งไปมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะซื้อไส้กรอก วิลลิชไส้กรอกไก่วิลลิชมาลองแค่แพ็คเดียว แล้วแบบคิดไปคิดมาเดี๋ยววัน ศุกร์ใช่ไหมต้องไปอีกเมืองนึงเนาะ เดี๋ยวลองไปดูอีกเมืองนึงก่อนว่าวิลลิชเมืองเขาอ่ะมีไส้กรอกไก่ยี่ห้อวิลลิชไหมเพราะว่ารสชาติคือแบบอร่อยดีคล้ายๆไทยแบบที่ ไทยแบบที่พี่เขาบอก คือแบบขี้เกียจ ก็คืออยากกินไส้กรอกแบบทอดแล้วก็ราดน้ำจิ้มใช่ไหมแล้วกินผัก แล้วลืมไงคือแบบ ถ้าไม่ได้จดไว้นี่ก็คือลืมแล้วถ้าสมมติถ้าแบบเนี้ยแต่ก่อนวะตอนนี้ก็เป็นส่วนใหญ่ถ้าสมมติขาดอะไร ขาดแตงกวาผักเนี้ยก็ขับไปร้านค้าใช่ไหมแถวบ้านประมาณ7 กิโล ขับไปซื้อ พอขับไปซื้อปุ๊บ เรียกว่าอะไร ขับไปซื้อแค่อย่างสองอย่างแต่ได้มาหลายอย่างก็เลยทำให้เปลืองตังค์มากแล้วตัวเองเป็นคนอยากกินไปซะทุกอย่าง ก็เลยแบบเออเนาะเปลืองตังค์ เดี๋ยวจะให้ดูสิวตรงหน้าผาก เห็นไหมมันจะเป็นรอยแผลเป็นแบบมันจะเป็นรอยดำๆอ่ะตอนที่ไปไทยอ่ะใช้ เครื่องเวชภัณฑ์เขาเรียกว่าอะไรพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาอยู่ที่เนี่ยหน้าจะกลายเป็นคนที่หน้าแห้ง มันไม่มันแล้วพอไปอยู่ไทย ก็กลายเป็นคนหน้ามันเพราะว่าอากาศสภาพอากาศคนละอย่าง แล้วก็ดันไปใช้แบบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคนหน้าแห้งอย่างเงี้ย ก็แบบยิ่งมันไปใหญ่ใช่ป่ะก็ทำให้หน้ามันไปใหญ่ ก็กลายเป็นสิวขึ้นตรงนี้เป็นจุดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เซ็ง ใช้ เออเนาะตั้งแต่แบบ โฟมล้างหน้าก็ใช้ผิดไอ้ที่โทนเนอร์ก็ใช้ผิด ใช้ผิดทุกอย่างก็กลายเป็นสิวเหอะ แล้วตอนนี้ก็นะ ก็มารักษาแผลเป็นจ้าแต่ก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า ไปทำงาน ก็เจอคนเดิมๆเขาเรียกว่าเจอแบบพนักงานคนเดิมๆเพื่อนร่วมงานคนเดิมๆก็เฉยๆทำไมมันมัวจังแว่นเรามัวใช่ไหม มาเดี๋ยวจะลองมากิน ลองกิน ก็คือที่จริงอ่ะจะกินอันนี้นะจะกินข้าว แต่ด้วยความอยากกิน ไส้กรอกก็กลายเป็นตายละ อ้วนกว่าเดิม กลายเป็นแบบกินเยอะไง แทนที่จะกินแบบ นิดๆหน่อยๆเป็น appetizer นะแต่ นางปอไม่จ้า กิน appetizer ไม่ใช่ appetizer กินเยอะกว่า appetizer ว่าไม่ได้นะ ถ้ามีแตงกวาฝานๆใส่ไปแล้วก็ผักชีโรยก็สวยคล้ายๆเอาไปเอามาก็คล้ายๆพวกแบบสลัดของฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปกินละแทนที่จะกินแค่นี้ก็อิ่มเลยนะ แต่ไม่อิ่ม เพราะว่าไม่ได้กินเป็น appetizer กินจริงจัง กินเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดเขาไม่ได้กินเป็นแบบอาหาร snack กินเป็นแบบก่อน โอ้โหเจ็บ ก็ไปกินสิคะ รออะไร
เป็นสัญลักษณ์ของน้องเก่งไปแล้วนะคะ ถ้าเห็นน้องเก่ง ภาพความสำเร็จ ต้องนี่เลย ทศกัณฐ์เนี่ย
ก็อะไรนะ ผัดเผ็ด
หมายถึงไงนะคะ
ผัดพริกแกงหน่อไม้ดองใส่หมู แล้วพอดีกะทิเหลือก็เลยใส่กะทิไปคลุกคลิกคลุกคลิก เต็มกระทะเลยเนี่ย
ใช่แต่จะเห็นเป็นคุณพ่อเขาอ่ะ
อยู่ดีๆก็อยากกินชา
คุณพ่อเขาเนี่ย
ไม่ได้กินชาแบบเป็นปีแล้ว <laughs> อันนี้ลองอุ่นแกงส้มกินนะ
ชอบวาดมาต้อง
พี่คนไทยที่รู้จักกันเขาบอกว่าลองเอาแกงส้มแช่ช่องฟรีซ
ภาพให้เห็นแล้วเรา
ก็ประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วลองแช่ช่องฟรีซดู
เป็นเหมือนกับ
แล้วพอเราเอาจากช่องฟรีซเอามาให้มันละลายแล้วก็จะกิน
เหมือนท่านดลจิตดลใจอ่ะเหมือนพระพิฆเนศเนี่ยดลจิตดลใจคุณพ่อให้วาดออกมา เพื่อเป็นศิลปะให้ชนรุ่นหลังได้
รสชาติเหมือนเดิม อร่อย
ชั่วลูกชั่วหลานนะคะพี่ป๋อง